โอเคก็กราบสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ช่องปาล์มมี่นะจ๊ะ แล้ววันนี้ครับผมกลับมาอยู่กันใน Jurassic World The Game กันอีกครั้งแล้วนะผม ว้าว โอเคครับผมวันนี้เราก็กลับมาพบกันที่เกาะของพี่กันอีกเช่นเคยครับผมทุกคนมาผมทุกคนวันนี้เรามีตัว fuse hybrid นะผมแถมเป็นม่วงวิบวับให้ดูด้วยนะผมนี่เลยครับผมทุกคนว้าวเรียกได้ว่าข้ามคิวมานานมากนะผมสำหรับเจ้า SECODONTOGNATHUS นี้นะผมก็จริงๆมันควรจะทำก่อนสกอร์เปียสเล็กอีกนะผมแต่ว่าไม่เป็นไรครับผมเจ้าตัวเนี้ยเราปลดล็อกมาจากตอนนั้นแพ็ค Clash of Titans ครับผมอ่าแพ็ค Clash of Titans ครับผมแล้วก็เป็นเจ้าตัวนี้เนาะที่ได้มาครับผม โอ้โหดูดิเป็นไง ดูครีบเขานะผมตรงหัวนะฮะแล้วก็จะมีครีบกลางลำตัวเนาะจริงๆตัวเนี้ยเรารีวิวเลยอ่าร่างหนึ่งไปแล้วใครจำร่างหนึ่งไม่ได้ลองไปย้อนดูคลิปได้นะผมที่พี่รีวิวไปแล้วเนาะก็พิมพ์ชื่อมันนะผมตามด้วย level max น่าจะเจอครับผม ครีบสูงมากใหญ่มากครับผมทุกคนมาแล้ววันนี้ตัวที่จะมา fuse hybrid ด้วยอีกตัวนะครับผมนั่นก็คือเจ้านกหัวขวานนั่นเองนะผมทุกคนว้าวนี่เลยครับผม คือเจ้านี่คุ้นหน้าคุ้นตากันดีครับผมต้องบอกว่าตัวเนี้ยเราไม่ได้ปลดล็อกจากอะไรทั้งนั้นครับผมเราได้จากแพ็คธรรมดาเนาะเป็นแพ็คแบบว่าตีแพ็ค legend ครับผมเพราะมันเป็น legend ระดับหนึ่งนะ คือมันหาได้ง่ายครับผมไม่ต้องปลดล็อกอะไรให้มันยุ่งยากเหมือน legend ระดับสองเนาะส่วนพวก legend ระดับสามเราต้องอ่าใช้ เจ ดับเบิลยู นะผมในการเปิดหาเนาะโอเคครับผมทุกคนมาเดี๋ยววันนี้เข้ากระป๋องกันทั้งคู่เลย โอ้ยม่วงวิบวับเลยครับผมเป็นเจ้า SECODONTOGNATHUS เหรอโอ้โหชื่อยาวเหลือเกินครับผมเรียกไอหัวหงอนสีดำแล้วกันครับผมทุกคนมาเข้ากระป๋องไปเลยลูก โอเคครับผมทุกคนเอ้ยกำลังจะได้แล้วสามสองหนึ่งจัดครับผม อืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ มา โอเคมาแล้วครับผมเจ้าหัวหงอนสีดำครับผม นี่เลยครับผม <laughs> เออชื่อยาวเหลือเกินครับผมหูยยาวแบบยาวจัดเลยครับผมกลายเป็นไอ้เจ้าหัวหงอนสีดำแล้วฮะ มาแล้วครับผมปลดล็อกไปดีเรียบร้อยครับผมเย้โอ้โห มาแล้วว่ะมาแล้วว่ะกองกำลังเพิ่มขึ้นแล้วครับผมสำหรับพวกทาสนกนั่นเองครับผมนี่เลย ว้าว ว้าวครับผมโอ้โหเป็นไงเป็นไงเท่ขึ้นไหมต้องบอกว่าเท่ขึ้นนะผมคือมันเป็นการรวมร่างแน่นอนว่ามันเหมือนนกหัวหงอนใช่ไหมแล้วก็ผสมกับไอ้เจ้าไอ้ตัวนั้นนะผมที่กินเนื้อใช่ไหมผมจำชื่อไม่ได้แล้ว <laughs> ไอ้นั่นก็ชื่อยาวเหมือนกันครับผมคือด้านหลังเห็นไหมตรงหัวกับด้านหลังเนี่ยเหมือนเหมือนเอาครีบของเจ้าตัวนั้นมาใส่ครับผมเป็นครีบ level max ด้วยเนาะ โอเคไปกินอาหารเถอะลูก โอ้โหเออว่ะมันปีนแบบนี้เลยว่ะ โอ้โหกองกำลังนกเพิ่มขึ้นมาอีกตัวแล้วครับผมทุกคน เอาละครับผมโฉบลงมา เดี๋ยวรีบหน่อยละกันครับผมทุกคนวันนี้มาดูค่าพลังครับผมเลือดเนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบห้า นะผม damage อยู่ที่ แปดร้อยสามสิบเจ็ด ทำเงินอยู่ที่ หนึ่งแสนสองหมื่น เอ้ยไม่ใช่ หนึ่งหมื่นสองพันสามร้อยเก้าสิบเก้า ต่อสามชั่วโมงนะครับผมทุกคนว้าว ก็ถือว่าเป็นตัวที่ อันนี้ร่างแรกนะผมแล้วก็เลเวลสิบเท่านั้นนะถือว่าแข็งแกร่งอยู่ครับผมถือว่าได้อยู่นะเออสำหรับร่างแรกครับผมแล้วก็ถ้าใช้ ดี เอ็น เอ ซื้อครับผม โอ้โห หกหมื่นหนึ่งพันสามร้อยยี่สิบ
Oh no!
ว้าว ว้าว <laughs> โอ้โหต่างจากพี่เมเดียนิดเดียวครับผมโอ้โหน้อยกว่าเมเดียนิดเดียวเท่านั้นพวกนกนี่มันใช้เปลือกเนาะโอเคเดี๋ยวรีบหน่อยครับผมทุกคนมาวันนี้เป็นแพ็คเงินเขียวด้วยแล้วใกล้จะหมดเวลาโอ้โหอีกแปดนาทีเท่านั้นครับผมจัดนะ โอ้โหวันนี้วันนี้มันมากินพืชเลยเหมือนจะรู้ว่าเราเหมือนจะรู้ว่าเรารีวิวพวกครึ่งบกครึ่งน้ำได้ดิ พี่ยังชอบเลยนั้นเดี๋ยวจับลงรอบแรกเลยละกันเนาะทุกคนเพราะว่าตัวท้ายเนี่ยมันเป็นครึ่งบกครึ่งน้ำพอดีครับผม เราลงแต่รอดโอ้แต่มันจะรอดไหมเนี่ยโอ้โหแล้ว <laughs> แล้วเลือดมันเป็นหมื่นเลยไม่รู้จะไหวหรือเปล่าผมไปฮะ ไม่เป็นไรครับผมไม่เป็นไรพี่อินโดแรปเตอร์กับพี่โตแบกอยู่แล้ว เอาละฮะไม่รู้ว่ามันจะเปลี่ยนหรือเปล่าด้วยนะครับผมแต่เปลี่ยนมามันก็คงยังไม่ตบทีเดียวตายเนาะ ยังถือว่าได้อยู่ครับผม สองมา เปลี่ยนตัวหรือเปล่าหรือว่าจะตีโอ้โหเปลี่ยนครับผมมาแล้วฮะโอ้โห เจ้าตุ๊กกี้อ้าวแล้วไม่ตีด้วย <laughs> แล้วไม่ตีด้วยเล่นแง่แต่เริ่มเลยครับผมแม่จะกันหรือจะชาร์จ โอ้โหเอามากันครับผม เอาละครับผมเอาละครับผมตัวสีฟ้าเหลืองโอ้โหตีสอง โอ้โหกันอยู่ครับผม ว่าไม่น่าจะมีปัญหาไหมเอ้ยหรือ โอ้โหยังไงเราก็ต้องส่งแต้มไปให้เจ้านกเจ้านกหัวหงอนลงมาตบ ถูกไหม แล้วพี่โตมันจะแบกสองตัวไหวไหมวะเนี่ยโอ้โหแล้วตีสอง โอ้โห อุ้ยมันยังจะมี ใจคอมันยังจะเหลืออีกเหรอวะถามจริง หืมมายังไงก็ต้องเปลี่ยนครับผมโอ้ไม่งั้นพี่โตแพ้แน่ครับผมเพราะไม่มีตัวตบครึ่งบกครึ่งน้ำด้วย แต่ไม่เป็นไรครับผม ไม่บ่งไม่เบื่ออะไรทั้งสิ้นนะ เดี๋ยวแต้มหมดโอเคดีนะมันเก็บเบิบเรียบร้อยครับผม โอ้โหถ้าเบื่อไปเนี่ยคือแต้มหมดเลยครับผมเหลือหนึ่งให้พี่โตเนี่ยเรียบร้อยนะ แล้วดู เอ ไอ แต่ละตัวเฟิบ โอ้โหล่วงไปแล้วครับผมมาละพี่โต ครับผม โอ้ไม่รู้ว่าจะเก็บสองได้หรือเปล่า แล้วดูเลือดมันดิเป็นหมื่น <laughs> เฮ้ย เอาละตอนนี้มันกันไปหนึ่งโอเคชาร์จหนึ่ง โอ้โหแต้มมันเหลือเยอะไงไม่กล้าตีอยู่แล้วครับผมโอ้แล้วตีห้าแบบนี้สวยงามครับผมโอ้ยนี่ขนาดมันแบบว่า คือมันเพธาตุนะเว้ยทุกคนมันเพธาตุนะเว้ย โอ้โหตีเราเป็นผักเป็นปลาเลยโอ้ยบ้าเอ้ยเฟิบ ขมับเขาให้ขมับเขาให้ไปก่อนครับผมมา โอเคดีแล้วพี่กันสามไว้ถ้ามันตีสี่มา โอเคมันตีสี่ครับผมปึ๊บโอ้โหจุกจุกครับผม <laughs> โอ้โหดีนะมันตีสี่แล้วดีนะเรากันพอครับผมไม่งั้นพี่โตไปนอนหวันละเวิบเวิบ เบิบเรียบร้อยครับผม โอเคจบไปในรอบแรกครับผม สวยงามฮะ คือเลือดพี่โตเหมือนจะได้ไปนอนหวันแล้วเมื่อกี้เอาจริงๆ <laughs> อุ้ยรอบสองฮะอุ้ยเลขสี่นาทีครับผมเฮ้ย ถ้าเราใช้เวลาตีแบบ เอ่อให้มันเหลือสักหนึ่งนาทีก็ยังดีนะเหลือสองนาทีอะไรเงี้ยรีบตีครับผม โอ้ไม่ต้องถึงพี่อินโดแรปเตอร์ไหม นี่แล้วกันครับผมอินโดมินันเล็กพอไหม มันจะไหวไหมล่ะเราห้ามพลาดแพ้ด้วยนะเนี่ยมาจัดครับผม อืมแล้วดูเลือดไอ้เจ้านกตัวนี้ดิหมื่นสามไปดิโอ้โห โอ้โหเหลือจะเชื่อครับผมเลือดไปแล้วครับผมไปไหนก็ไม่รู้ฮะ โอ้โหมาผมมันปล่อยแบกิโอมาเลือดเป็นหมื่นเอาจริงๆพวกเลือดเยอะนี่มันดีนะมันได้แทงครับผมแล้วมันไม่ได้มีแต่เลือดนะดู damage มาดิ damage มันก็เยอะครับผม เอ ไอ อ่ะโอ้โหเทียบกับเราคือครึ่งต่อครึ่งเลยเห็นไหมลองเทียบเลือดกับ damage ดูเห็นไหมโอ้แล้วมันไม่ตีด้วยโอ้โหตัวบ่นขนาดนี้ก็ไม่ตีอีก <laughs> ขยันเก็บขยันซะด้วย ยังไงก็ต้องส่งให้ตัวข้างหลังจะเก็บนกได้ไหมไม่รู้ ยังไงเราต้องส่งแต้มไปครับผม หก ตีหกนะ ตีหกครับผมเบิบ เบิบเรียบร้อยครับผมไม่เป็นไรลูกพ่อไม่เป็นไรมาสไปโนทาชูคัดครับผม ต้องแก้แค้นให้ครับผมโอ้โหแล้วดู แล้วดูเลือดเขาเน้นๆทุกตัวครับผม จริงๆนะก็อยากให้เราเลือดเยอะแบบ เอ ไอ อยู่เหมือนกันครับผม บับเขาให้บับเขาให้มา เคนโทซอรัสมา เลียงคิวกันเข้ามาพวกเองมันไปกินพืชเฮ้ยเอาละครับผมมันไม่โตโอ้โห มันเล่นเจ้านกมาเลยโอ้โหแล้วไม่ตีด้วยเปลี่ยนตัวมาแบบไม่ตีด้วยโดนเดี๋ยวเราเปิดไปก่อนครับผมต้องเรียกว่าสะกิดเบาๆก็หนาวถึงหัวใจครับผม <laughs> เอาละฮะเหมือนได้แค่สะกิดนะเอาจริงๆ ตอนนี้เราส่งแต้มไปนะผมโอ้โห เน้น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 ครับผมโอ้ เอาละอย่างน้อยเราให้อินโดมินันเล็กนะผม ถ้าอินโดมินันเล็กน่าจะเคลียร์ได้อยู่ดีว่าเราได้ต่อเลือดเมื่อกี้ไปหน่อยครับผม ไปนอนหวานเฟิบ ขมับเขาให้ขมับเขาให้ เอาละครับผมแคนโท เอ็งเหลือตัวเดียวแล้วเอ็งจะทำอะไรได้เอ็งจะ อย่าไปตีครับผมโอ้โหเสียวถ้าเกิดตีไปแล้วมันกันสี่นี่จบเลยนะแล้วถ้ามันชาร์จแปดเมื่อกี้พี่ก็จบครับผม โอ้โหดีโอ้ยโอ้โล่งโล่งโอ้ยเมื่อกี้คิดว่าแพ้แล้วนะผมแล้วมันพลาดไม่ได้ด้วยเวลาหมดแล้ว โอ้คิดว่าไปแล้วแล้ววับปั๊บ บับเรียบร้อยครับผม โอเคจบไปในรอบที่สองครับผม รอบนี้เสียวแวบเลยฮะตอนท้าย <laughs> ไปพูดว่ามันทำอะไรได้ โอ้โห ครึ่งบกครึ่งน้ำสามตัว เอาได้ดีอย่างนี้เอาเราจะได้เหลือพี่อินโดแรปเตอร์ไปตีแพ็ก เจ ดับเบิลยู ครับผม มาส่งเองขึ้นมาก่อนละกัน นี่แหละครับผมรีไปเลยมาจัดครับผม รีวิวสองรอบไปเลยละกันครับผม เพราะว่าคือรอบแรกมันรีวิวแบบมันไม่ได้อยู่ตัวท้ายไงแล้วก็ไม่ได้ใช้ท่าไม่ตายด้วยครับผม เอาละครับผม ไม่น่าจะมีปัญหาหรือเปล่าเพราะว่าเราชนะธาตุครับผม เอาตีหนึ่งโอ้โหเหมือนสะกิดครับผมแต่ก็โยกอยู่นะ จริงๆนะให้พี่เมเทียเก็บหมดเก็บหมดนะผมบอกเลย แต่เลือดมันเยอะนะ เอาจริงๆแต่เลือดมันเยอะนะปามี่อย่าพูดเยอะ โอ้โอ้โหสะกิดครับผม ไม่อยากจะตีแบบนี้ แม่มันอยากตีคืนจริงๆเลยแต่เก็บไว้ก่อน เก็บไว้ให้พี่เมเทียครับผม พอเลือดโอ้โหพอเลือดสามตัวมันเยอะหมด เอ้า โอ้โหยังจะไม่อยากตีเอางี้ก็โดนดิครับผมโอ้โหเหลือไม้แปดแต้มแบบนี้ ไม่ตีไม่ตีหมดแต้มด้วย เอ ไอ เอาละไปนอนเบิบเรียบร้อยครับผม มา อุกอุยครับผมอุกอุยลายเสือฮะ ตอนนี้มีห้าแต้มแล้ว ตบไหมตบหมดไหมเอ้าตบสี่ครับผมโอ้ย เหลือไว้หนึ่ง เหลือไว้หนึ่งครับผมมาแล้วฮะพี่เมเทียครับผม เอาล่ะส่งอุกอุยลายเสือไป เอาจริงๆไหม คิดว่ามันจะตีหมดไหมถ้าแต้มแปดเนี่ย ได้อยู่มั้งบับเรียบร้อยครับผม มา เอาล่ะผมไอ้เจ้าเคตาโก้ครับผม ถ้ามันตีพี่เมเทียโอเคครับโอ้โหแล้วตีสามโอ้โหยังเหลือหนึ่งแต้ม มาแล้วครับผมเจ้าหัวหงอนสีดำฮะ <laughs> เรียกหัวหงอนล่างแบ็คดีกว่าไหม ทุกคนคิดว่าจะตีถึงไหมถ้าแปดไปเนี่ย จะได้มันเลือดมันก็เยอะด้วยแล้วมันมีกันหนึ่ง โอ้โหสบายครับผมบอกเลยว่าสบายแล้วฮะเวิบว้า มาแล้วโชว์ไปบึบบึบบึบ เรียบร้อยครับผม โอเคจบไปในรอบท้ายครับผม สวยงามฮะ โอ้โหคุ้มไหมแพ็กเงินเขียวคุ้มไหมถามใจดูครับผมเมื่อกี้พี่รีตัวไปก็ เออไม่ได้เลยหรอก <laughs> ไม่ได้อะไรหรอกครับผมโอเคก็เป็นยังไงกันบ้างครับผมสำหรับการรีวิวเจ้าหัวหงอนล่างแบ็คนี้เรียกได้ว่าเป็นตัวหนึ่งที่โหดมากเลยนะผมก็นี่ขนาดร่างแรกนะผมค่าพลังยังขนาดนี้ครับผมและในอนาคตมันก็อาจจะเป็น level max ต่อไปแต่ขอเวลาเก็บหน่อยครับผม ดี เอ็น เอ เก็บยากครับผมกว่าจะปั้นแต่ละตัวยากเกินเก็บยากทุกอย่างครับผมไม่ว่า ดี เอ็น เอ แดงหรือม่วงนะผมยังไงก็ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ก่อนครับผมไปแล้วครับผมบ๊ายบายวู้ เจอกันใหม่ครับผม